มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนทีนี้ครับ สำหรับประเด็นร้อนในบ่ายวันนี้ก็ขอเริ่มต้นนะครับกับข่าวเมื่อสักครู่นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่อุบลเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ทางด้านสพม.เองเขาก็ได้มีการนะครับสั่งปิด โรงเรียนไปนี่ ไม่ใช่สั่งปิดเขาเรียกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเรียนการสอนให้เป็นแบบ ออนไลน์มากขึ้นครับและก็มีการปรับเปลี่ยนไป ทั้งหมดนะฮะทั้งเขตหนึ่งเขตสองเขตสามและก็เขตสี่ครับ เพราะว่าเจอตัวโอมิครอนตอนนี้กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งครับ เราไปดูที่ข่าวก่อนเลยนะครับว่าข่าวว่าอย่างไรครับนะฮะเรื่องราวของโอมิครอนนะครับ และก็รวมทั้งข้อมูลล่าสุดจากทาง เอ่อสทจ.ด้วยจากประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ขอเริ่มต้นรายงานจากทางด้านสื่อก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของข้อมูลจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีครับนะฮะ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานอย่างนี้บอกว่าอุบลเจอโอมิครอนระบาดหนักสัปดาห์เดียวติดเชื้อไป สี่ร้อยแปดสิบสอง คน คำว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง คนนี่คือไม่ใช่ว่าโอมิครอนอย่างเดียวนะอันนี้พาดหัวก็หวือหวาไปนะครับอันนั้นคือเชื้อโควิดนะครับติดอยู่ สี่ร้อยแปดสิบสอง คนแต่โอมิครอนนี่คงไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับต้นตอมาจากผับดังที่เคยเผยแพร่เดลต้ามาก่อนเหมือนกันครับอ่ะดูนะฮะ โควิดตัวกลายพันธุ์ครับโอมิครอนระบาดหนักที่จังหวัดอุบลราชธานีเผยแค่สัปดาห์เดียวเชื้อกระจายไป สิบหก อำเภอติดเชื้อร่วมรวมกว่า สี่ร้อยแปดสิบสอง คนกลุ่มเสี่ยงอีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนต้นตอมาจากร้านอาหารกึ่งผับชื่อดังก็คือเอกมัย สี่แปดเจ็ด ที่เคยเผยแพร่เชื้อเดลต้าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ โดยเมื่อวานนี้ครับที่ศาลาจตุรมุขสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับทางด้านเจ้าที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบและก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้นำเอารถชีวนิรภัยพระราชทานตรวจเชิงรุกพนักงานนักเที่ยวญาติและก็เพื่อนนักเที่ยวที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงในอำเภอเมืองอุบลราชธานีซึ่งพบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนจากร้านเอกมัย สี่แปดเจ็ด ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมทำให้ผู้ติดเชื้อจากร้านนี้กระจายออกไปทั้งหมด สิบหก อำเภอจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสอง คนครับ และก็เกิดกลุ่มเสี่ยงขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คนโดยอำเภอเมืองวันนี้ครับยังมีสถิติของคนที่ติดเชื้อจากร้านดังกล่าวสูงถึง แปดสิบแปด คนจากยอดผู้ติดเชื้อทั้งจังหวัด สามร้อยสี่ คนครับ ซึ่งเจ้าที่ทำการตรวจหาเชื้อให้ฟรีไปจนถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับนะฮะอันนี้จากรถพระราชทานนะครับ โดยทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้ทุกคนที่พบผู้ป่วยจากร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดให้ผู้ใกล้ชิดคนติดเชื้อทั้งในลักษณะกินข้าวดื่มน้ำหรือว่านอนอยู่ด้วยกันนะครับและก็ระหว่างมีกิจกรรมร่วมกันไม่สวมแมสครับให้เข้ามารับการตรวจ แม้ว่าจะยังไม่มีอาการแต่ประการใดแต่อาจจะได้รับเชื้อไปแล้วครับป้องกันไม่นำเชื้อไประบาดในคนในครอบครัวและก็ในชุมชนเป็นการควบคุมการแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัดโดยเร็วที่สุดครับนะฮะ ส่วนทางด้านร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดนะครับซึ่งเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดครั้งนี้นะครับ เคยเกิดเคยเป็นแหล่งแพร่ระบาดการเกิดระบาดครั้งตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับสายพันธุ์เดลต้ามาแล้วครั้งหนึ่ง ในครั้งนั้นพบผู้ป่วยสูงถึงหนึ่งร้อยสี่คนครั้งนี้มากกว่าอีกครับคณะกรรมการโรคติดต่อจะทำการสืบสวนโรคหากมีการฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และก็พรกฉุกเฉิน สองห้าสี่แปด จะได้แจ้งดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปด้วยครับนี่จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ก็ส่งผลกระทบแหละครับต่อใครละครับต่อต่อลูกหลานของเราละครับเพราะว่าตอนนี้แพร่เชื้อกระจายไปแล้วก็โรงเรียนเองก็จำเป็นต้องมีคำสั่งออกมาล่าสุดทีนี้ครับทั้งผอ.เขตพื้นที่นะครับ ทั้งผอ.ก็คือสพป.เขตหนึ่งนะฮะเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้าแล้วก็สพม.ก็คือมัธยมออบกับอจ ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะครับเดิมทีเขาเรียกว่าสพม.ยี่สิบเก้าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นสพม.อบก็คืออุบลราชธานีและก็อจคืออำนาจเจริญครับ สั่งปิดโรงเรียนนะครับและก็โรงหนังหนีโอมิครอนหลังพบการระบาดอย่างหนาแน่นครับ โดยเป็นการรายงานข่าววันนี้ล่าสุดของวันที่สามมกราคมนะครับแต่ว่ามีล่าสุดมากกว่านี้อีกนะ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีมีมติให้โรงเรียนทุกระดับกลับไปเรียนออนไลน์ถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับส่วนโรงหนังให้ปิดด้วยเพราะว่ายังมีการระบาดรุนแรงเผยกลุ่มผู้ติดเชื้อใหม่สายพันธุ์โอมิครอนไม่พบ ผู้ป่วยอาการหนักเหมือนติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าครับ แต่ก็มีหนังสือด่วนนะครับ ของ ทางด้านผอ.เขตพื้นที่ทั้งสพป.ประถมห้าเขตสพม.อีกหนึ่งเขตรวมเป็นหกเขตครับโดยทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น่าเป็นห่วงครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องล่าสุดนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดทั้งห้าเขตและก็ทางด้านสพม.มัธยมนะครับและก็วิทยาลัย การศึกษาของรัฐเอกชนในจังหวัดมีหนังสือสั่งการให้ครูจัดการการสอนแบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมเรียนแบบกระท่อนกระแท่นแหละครับแบบนี้ครับ พร้อมแจ้งผู้ปกครองให้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่เด็กนักเรียนนักศึกษาเพราะว่าขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีเรามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นวันละหลายร้อยคนครับกระทั่งจังหวัดมีผู้ติดเชื้อสูงเป็นอันดับสามของประเทศตอนนี้ครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีคำสั่งให้ปิดโรงภาพยนตร์ที่เพิ่งให้เปิดบริการ ที่เพิ่งให้เปิดบริการครับสั่งปิดอีกครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับและก็ไม่ให้นั่งกินอาหารในห้องแอร์ด้วยนะครับนี่เป็นหนังสือคำสั่งนะครับ ขอให้ซื้อกลับบ้านเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของเชื้อที่ลุกลามขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยนะฮะ แต่ละโรงเรียนก็สั่งปิด การเรียนออนไซต์ให้หันไปเรียนออนไลน์แทนครับ นะฮะ สำหรับการแพร่ระบาดนะครับของสายพันธุ์โควิดโอมิครอนครับที่พบการระบาดมาจากร้านอาหารกึ่งผับเอกมัยสี่แปดเจ็ดครับขณะนี้มียอดติดเชื้อพุ่งสูงถึงห้าร้อยสามสิบห้าคนโดยอำเภอเมืองเป็นพื้นที่มีการติดเชื้อมากที่สุดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคนมีกลุ่มเสี่ยงสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด คนครับและก็ได้มีการแพร่กระจายเพิ่มเป็น สิบแปด อำเภอจากทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอครับและก็จากการสุ่มตรวจผู้ป่วยจากคลัสเตอร์นี้ สิบสอง คนพบเป็น เชื้อสายพันธุ์โอมิครอนทั้ง สิบสอง คนครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการตรวจหาเชื้อนี่คือสุ่มตรวจนะครับ สิบสอง คนเจอทั้ง สิบสอง คนครับทำให้เมื่อวานนี้จังหวัดอุบลราชธานีต้องกลับมาเปิดใช้โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวิทยาเขตบ้านยางน้อยครับ ขนาดหกร้อยเตียงเพื่อใช้รองรับปริมาณผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนล้นเตียงของโรงพยาบาลหลักแต่พบว่ากลุ่มที่ติดเชื้อใหม่ยังไม่มีอาการหนักแม้แต่รายเดียวครับนะฮะตอนนี้ก็กลับไปเปิดโรงพยาบาลสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านยางน้อยครับนะฮะ บ้านยางน้อย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับเมื่อตอนเที่ยงของวันนี้ครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับขณะเดียวกันขอรายงานต่อของจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเองเขาก็มีประเด็นนี้เช่นกันนะครับ ทางด้านจังหวัดเองก็มีการชี้แจงนะครับวันท่านผู้ว่าชี้แจงเองเลยทีนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะจากทางด้านจังหวัดทีนี้ครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ วันนี้ทางด้านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดครับก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมทีนี้ครับอ้าวดูนะฮะต่อจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับโดยทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการสั่งปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีตามมติที่ประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า จึงให้ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีดังต่อไปนี้ครับคือ หนึ่ง ให้โรงเรียนนะครับ ให้โรงเรียนหรือสถานศึกษางดการเรียนการสอนที่ใช้อาคารแบบออนไซต์ โดยให้มีการเรียนการสอนผ่านระบบการสื่อสารช่องทางหลักคือ on air ระบบอินเทอร์เน็ตออนไลน์ และก็ผ่านแอปพลิเคชัน on demand และก็ให้แบบฝึกหัดให้ไปทำเป็นการบ้าน on hand ตามความเหมาะสม คือการเรียนการสอนเขาจะมี onsite on air ออนไลน์ on demand นะครับ และก็ on hand ครับ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสม แต่ขอให้งดการเรียน onsite ไปก่อนครับ เหลือเพียงแค่ on air ออนไลน์ on demand และก็ on hand ครับ นี่คือคำสั่งแรกครับ ให้โรงเรียนแต่ละที่นะครับ แล้วก็ให้มีการสั่งปิดนะครับ โรงภาพยนตร์ทุกแห่งครับ สั่งปิดสถานออกกำลังกายยิมฟิตเนสทุกแห่งครับ และก็ร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มปิดให้บริการในส่วนที่เป็นห้องปรับอากาศโดยให้บริการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่บ้านที่เราเรียกว่า Take away ครับ สำหรับร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มพื้นที่เปิดที่อากาศสามารถถ่ายเทได้ดี สามารถเปิดให้บริโภคอาหารและก็เครื่องดื่มภายในร้านได้ครับ และก็ห้านะครับให้ปิดลานกีฬาสนามกีฬาหรือว่าสถานที่ออกกำลังกายที่ใช้ ในการแข่งขันฝึกซ้อมและก็เล่นกีฬาประเภทที่มีการสัมผัสระหว่างผู้เล่น อย่างเช่นฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อนะครับ ทั้งนี้หากมีความจำเป็นจะแข่งขันให้ขออนุญาตต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะฮะ ต่อ ให้ขออนุญาตต่อคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีโดยผู้เล่น กรรมการผู้จัดการแข่งขันและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันต้องจัดให้มีการตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับ การแข่งขันไม่น้อยกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งมีโทษตามมาตรา ห้าสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ และก็มีความผิดตามมาตรา สิบแปด แห่งพระแห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ หรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ แล้วแต่กรณี อันหนึ่ง เนื่องจากว่าเป็นกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ หากปล่อยให้เนิ่นช้าไปจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อสาธารณชน หรือว่ามีผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ จึงไม่อาจให้คู่กรณีใช้สิทธิโต้แย้งตามมาตรา สามสิบ วรรค สอง วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการการปกครอง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะว่าตอนนี้ล่าสุดนี้ครับเรามาดูครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่าทำไมต้องมีคำสั่งนี้ออกมาเพราะผู้ป่วยวันนี้ครับล่าสุดเลยครับ มีผู้ป่วยรายใหม่เกิดขึ้นในวันนี้สามร้อยยี่สิบเก้า รายครับเป็นการติดเชื้อในพื้นที่สูงถึงสามร้อยสิบแปด รายติดเชื้อจากต่างจังหวัดเพียงแค่สิบเอ็ด รายครับทำให้อุบลเรามีผู้ป่วยสะสมรวมแล้ว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง รายครับ และก็ผู้ป่วยรายใหม่ของเราสามร้อยยี่สิบเก้า รายนี้ทำให้เราอยู่อันดับที่สามของประเทศไทยและก็ผู้ป่วยสะสมของเราเองก็สูงอยู่อันดับสามของ ทางด้านอีสานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ใน สองพันสี่ร้อย เอ่อ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง รายที่เป็นผู้ป่วยสะสมรักษาหายแล้วนะครับ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสาม รายกำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก รายซึ่งก็ล้น เตียงของโรงพยาบาลหลักเพราะฉะนั้นก็เลยเปิดโรงพยาบาลสนามที่บ้านยางน้อยด้วยทีนี้ครับ ทีนี้ในจำนวนผู้ป่วย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก รายนะครับมีผู้ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่หนึ่งรายและก็ตั้งแต่มีการระบาดมานะครับตั้งแต่เดือนเมษาจนถึงปัจจุบันนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายด้วยกันครับ สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับเราไปดูครับ ปรากฏว่า ในพื้นที่นี้สามร้อยสิบแปด รายครับเฉพาะอำเภอเมืองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายพิบูลมังสาหารสี่สิบวารินชำราบสามสิบเก้าเหล่าเสือโก้กสิบแปดเดชอุดมสิบห้านาเยียหกสรินทรห้าสำโรงสี่ตาลสุมสามม่วงสามสิบสี่บุญทริกสี่นาจลวยสี่โขงเจียมสามเคืองในสามเขมราชสามน้ำยืนสามตระการพืชผลสองกุดข้าวปุ้นสองดอนมดแดงสองสว่างวิรวงศ์สองโพไซหนึ่งรายครับ และในจำนวนสามร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับเป็นผู้ที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนก็คือ ห้าสิบสองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มสิบแปดคนฉีดไปแล้วสองเข็มหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนและก็ฉีดไปแล้วสามเข็มสิบสี่คนด้วยกันครับแต่ว่าโชคดีนะครับที่ยังไม่มีใครที่พบว่ามีอาการที่รุนแรงครับ ทีนี้ในส่วนของเคสนะครับที่ เป็นเหตุทำให้เกิดการต้องสั่งปิดนี่เพราะว่ามันแพร่ระบาดมาก็คือ จากร้านนี่ฮะ เอกมัยสี่แปดเจ็ดที่ว่านี้ครับ วงที่หนึ่งนี่คือปีผู้ป่วยสามสิบห้ารายครับ นะฮะสามสิบห้าราย วันนี้เพิ่มอีกยี่สิบสี่รายครับ และก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะครับต้องกักตัวทุกคนครับ นะฮะนี่คือวงที่หนึ่งนะฮะ จากที่นี้ขณะเดียวจากทางด้านร้านเอกมัยแล้วก็มีไปที่กับกลุ่มเพื่อนนะครับที่ร้านแสนคำอีกที่นี้ครับมีผู้ป่วยสี่สิบห้ารายนะครับวันนี้เพิ่มอีกเก้ารายครับและก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารายต้องกักตัวทุกรายครับ โอ้โห จบเลยงานนี้ครับผม เป็นกลุ่มคลัสเตอร์นะฮะตอนนี้กลุ่มคลัสเตอร์มีร้านแสนคำตำบลตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดมและก็กลุ่มคลัสเตอร์ ปั๊มน้ำมันอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับและก็คลัสเตอร์ร้านเอกมัยอำเภอเมืองรอบสองครับตอนนี้ครับ ปรากฏว่า อันนี้ตรวจพบตรวจเชื้อตั้งแต่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับมีผู้ป่วยรวมแล้วหกร้อยสิบเก้ารายครับวันนี้เพิ่มอีกแปดสิบสี่รายครับ อื้อหือ ผู้ว่าครับพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ครับเลยจำเป็นต้องออกประกาศด่วนเลยครับผมนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่สู้ดีครับ สั่งปิดโรงเรียนตั้งแต่วันที่เจ็ดไปนะฮะ วันที่เจ็ดไป จนถึงวันที่เท่าไหร่ฮะไม่ใช่ตั้งเอ่อตั้งแต่วันที่สี่ไปฮะวันที่สี่จนถึงวันที่สิบเจ็ดนะฮะ จนถึงวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับนี่คือประเด็นร้อนในวันนี้ครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ หรือว่าลานจอดรถของเทศบาลนครเยื้องกับโรงรับจำนำนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับห้าดาวนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐหรือว่าจะเป็นฝั่งวารินก็รูนทวีห้าแยกวารินของแท้จากตราดต้องทีมงาน Clean Radio นะครับสมทวินอังกี้ตราต้นโพซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับนะฮะ ต้องเป็นทีมงาน Clean Radio พอใช้แล้วโอ้ยจังสีในแม้จังเอิญว่าน้ำมันเหลืองแน่นะครับนะฮะ อ๋อลืมไปครับมีส่วนของทางด้านท่านนายแพทย์สทจเองก็ออกมานะฮะวันนี้ครับบอกว่าโควิด นะฮะโควิดอุบลโควิดพุ่งเลยนะครับนี่ทางด้านนายแพทย์สทจเองก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันนะครับนะฮะออกมายืนยันเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ล่าสุดนี้ท่านผู้ว่าเองก็ออกคำสั่งไปแล้วนะครับโดยในวันนี้ครับนายแพทย์สุวิทย์ โรจนศักดิ์โสธรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าตามที่จังหวัดอุบลราชธานีได้มีการระดมตรวจนักท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงเพื่อค้นหาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพื่อเข้ารับการรักษาตามมาตรฐานตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นจำนวนมากโดยเฉพาะวันนี้ที่เรากล่าวไปแล้วครับติดเชื้อไปสามร้อยยี่สิบเก้ารายขึ้นอันดับต้นๆอันดับสามของประเทศครับซึ่งในขณะเดียวกันทางหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลเอง มีความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวแล้วนะครับทั้งในด้านบุคลากรทางการแพทย์วัสดุทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยและก็สถานพยาบาลและก็การเปิดโรงพยาบาลสนามและก็ศูนย์ผู้ดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะฮะโดยเรามีเรามีโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เตียงนะครับและก็มีโรงพยาบาลสนาม สองพันสองร้อยยี่สิบ เตียงมี Hospital สี่ร้อยยี่สิบ เตียงครับศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดนะครับ ในชุมชน สองพันหนึ่ง สองพันสิบสอง เตียงและก็จะดำเนินการเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลม่วงสามสิบอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงโรงพยาบาลสิรินธรอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารอีกหนึ่งร้อยเตียงและก็มีโรงพยาบาลเฉพาะกิจอีกสี่แห่งรวมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบเตียงครับเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้อย่างเพียงพอและก็มีศักยภาพพร้อมให้บริการ รักษาพยาบาลผู้ป่วยในพื้นที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถครับที่มีข่าวบอกว่าสาธารณสุขอุบลไม่สามารถรับผู้ป่วยได้นั้นไม่เป็นความจริงแต่ประการใดครับ ซึ่งต่อมาทางด้านสบคจังหวัดโดยนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ออกคำสั่งที่สาม ทับสองห้าหกห้าให้ปิดสถานบริการที่มีความเสี่ยงโรงเรียน โรงภาพยนตร์ร้านขายเครื่องดื่มที่มีห้องแอร์สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนสเพื่อควบคุมการระบาดที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับทางด้านนายแพทย์สุวิทย์โรจนะโรจนศักดิ์ โรจนโสธรนะครับ ซึ่งเป็นนายแพทย์สตจ.อุบลเราเองก็มายืนยันถึงความพร้อมนะครับในการที่จะรับมือนะครับมีความพร้อมในการที่จะรับมือถึงแม้ว่าจะตอนนี้อยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยเราแต่ว่าพร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์และก็บุคลากรและก็ทางด้านเตียงต่างๆด้วยมีความพร้อมที่จะรับมือทั้งสายพันธุ์เดลต้าและก็สายพันธุ์นะครับโอมิครอนครับอ่ะฟังอย่างนี้แล้วก็สบายใจครับ